สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NBN นันบ้านโนนนะครับ วันนี้ ผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมวัดพระพุทธบาท ภูแฝดนะครับ อยู่ที่ตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนกันนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เขาจะไม่อนุญาตให้ใส่รองเท้าเดินเข้าไปในบริเวณวัดนะครับ จะให้ถอดรองเท้าไว้ตรงทางเข้าเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ที่วัดพระพุทธบาทภูแฝดแห่งนี้นะครับ จะไม่ค่อยมีพระมาจำพรรษาหรือมาจำที่วัดนะครับ เคยมีพระนะครับ มาจำพรรษาหรือว่ามาพักก็จะ อยู่ไม่นานนะครับ ก็จะ สัญจรไปที่อื่นนะครับ จะไม่มีพระอยู่ประจำนะครับ แต่วันนี้นะครับที่ผมมาเนี่ยนะครับ เข้าพรรษาปี 63 นี้นะครับ มีพระมาจำพรรษาอยู่หนึ่งรูปนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ โดยปกตินะครับ ก็จะมีแค่แม่ชีนะครับ คอยดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้นะครับ จะไม่มีพระอยู่ประจำนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปชมด้านบนนะครับ บรรยากาศนะครับจะร่มรื่นนะครับ จะดู น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสนะครับ สถานที่ดู มีมนต์ขลังนะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาด้านบนนะครับ พื้นจะร้อนมากนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ จะมาเที่ยวนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ใส่ถุงเท้ามาด้วยนะครับ เนื่องจากว่า ขึ้นมาด้านบนเขาจะไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นมานะครับ ให้เดินเท้าเปล่านะครับ พื้นจะร้อนนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับ พอเราเดินขึ้นมานะครับ ก็จะเจอพระพุทธรูป ปางนาคปรกนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ ด้านบนนะครับ นี่มองลงไปจากทางที่เราเดินขึ้นมาตะกี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวท้ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมบนศาลานะครับ
ลดความร้อนหน่อย
ตอนนี้เราเดินขึ้นมาด้านบนนะครับ มาชมด้านบนกันก่อนนะครับ
โอ้ เอาวิ่งหาตรงนี้หน่อย
ครับด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลาน ดินลานกองทรายนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า จะมีกองทรายนะครับก่อเป็นกองกองมากมายนะครับเป็นเจดีย์ทรายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปชมอีกสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของสถานที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมกัน ครับ
กำลังก่อสร้าง
ถ่ายตรงนี้มัน
ผมก็พาท่านผู้ชมเดินมาถึงจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของสถานที่แห่งนี้นะครับ
นะ ตรงนี้มีป่าด้วยนะ
จะเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะมี
ไม่ได้เห็นก้อนหิน
รูปปั้นพญานาคนะครับขนาดใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ยังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
เอาโลกมีไหน
เดี๋ยวถ้าสถานที่ตรงนี้นะครับก่อสร้างเสร็จเมื่อไหร่นะครับท่านผู้ชม
ลืมร่มเฉย
ผมจะมาอัปเดตนะครับมาถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ
ร้อน ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดินไปเอา
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินไปชม ด้านหน้านะครับที่เขากำลังก่อสร้างองค์พญานาคองค์ใหญ่นะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมด้านในของเจดีย์นะครับ ว่าจะมีความสวยงามงดงามขนาดไหนนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ มีโอกาสนะครับอยากจะมาเที่ยวมาชมนะครับสถานที่ พระพุทธบาทภูแฝดแห่งนี้นะครับอยู่ที่ตำบลนาเสียวนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับห่างจากตัวจังหวัด ประมาณ23กิโลนะครับท่านผู้ชมใช้เส้นทางนะครับจากตัวจังหวัดชัยภูมินะครับมุ่งหน้าสู่ เส้นทางมาทางอำเภอแก้งคร้อนะครับ แล้วก็จะมีทางแยกนะครับเลี้ยวขวานะครับ เข้าสู่ถนนไทรงามคอนสวรรค์นะครับท่านผู้ชม วิ่งเข้ามานะครับจากปากทาง ถนนไทรงามนครสวรรค์นะครับประมาณอีกสัก 6-7 กิโลนะครับก็จะถึงสถานที่แห่งนี้นะครับจะอยู่ทางขวามือของผู้ขับนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในกันนะครับ เข้ามาด้านในนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ด้านในก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม
แต่พระมา
เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะครับ เราจะไปชม อีก จุดหนึ่งนะครับ ก็คือรอยพระพุทธบาทนะครับท่านผู้ชม